สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับ ก็ได้เวลามาอัปเดตคดีกันสักทีนะเนื่องจากช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอีเวนต์เรื่องคำร้องเนี่ยวิ่งค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็ผมเองต้องใช้เวลาตกตะกอนนิดนึงเพราะว่า พยายามรอความคืบหน้าให้มันสมบูรณ์นิดนึงเพราะว่าเรียกว่ามีการตอบกันไปตอบกันมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในที่สุดก็เริ่มนิ่งนะ มาอัปเดตตัว คดีในส่วนที่เหลือของกุมภาก่อนนะว่าเหลืออะไรบ้างนะจริงๆ schedule ของเรานะเหลือไม่มากนะครับหนึ่งก็คือ ล่าสุดนะล่าสุดก็คือว่า ทาง SEC ใช่ไหมมีการยื่นคำร้องทักท้วง Judge Netburn ในส่วนของการตัดสิน เรื่อง ดี พี พี เกี่ยวกับอีเมลของคุณฮินแมนนะครับนะถ้าจำได้จากครั้งที่แล้วนะที่เราอัปเดตกันนะ คราวนี้วันที่ ยี่สิบห้านะเดือนนี้นะทาง Ripple จะต้องเขียนคำร้องตอบกลับโอเคในเรื่องของการเรียกว่าโต้ตอบเกี่ยวกับคำร้อง คุ้มครอง ดี พี พี นะครับนะภายยี่สิบห้านี้นะโอเคเพราะฉะนั้นเหลืออยู่หนึ่งเรื่องนะที่ที่ทาง Ripple ค้างอยู่นะครับนะ อีกอันหนึ่งคือ ยี่สิบแปด นะครับนะยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นกำหนดสิ้นสุด Expert Discovery นะครับนะก็คือว่าในส่วนของพยานใช่ไหมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยจะเบิกตัวกันครบแล้วก็จบ ยี่สิบแปด นี้นะมีข่าวลือหลายทีนะว่าจะเลื่อนจะเลื่อนแต่ก็เห็นเงียบไปนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยตอนนี้นะเหลือประมาณเจ็ดวันนะก็น่าจะคงไว้ตามเดิมนะคราวนี้หลังจากนี้นะหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างเงี้ย หลังจากนี้เนี่ยคดีมันไม่มีอะไรเหลือมากกันละก็คือว่าทาง Ripple เนี่ยจะต้องมีการเขียนสำนวน เขาเรียกว่าขอ summary judge ก็คือขอให้ทางศาลตัดสินในเรื่องของการยกคำร้องอ่านะครับนั่นคือสิ่งที่จะเป็น step ถัดไปหลังจากยี่สิบแปดนะ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับนะแต่ว่าปกติทาง Ripple ก็ต้องไปรวบรวมสำนวนก่อนนะคาดว่าอาจจะสัก ปลายมีนาเป็นไปได้นะที่อาจจะมีการเขียนคำร้องตัวนี้เพื่อขอยื่นให้ผู้พิพากษาทำ summary judge โอเคนะนั่นคือนั่นคือคร่าวๆนะแต่ว่า ในส่วนของตัวคดีจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ยื่นไปแล้วเนี่ยมันก็มีกระบวนการในการทบทวนของศาลที่ใช้เวลา กำหนดการดั้งเดิมถ้าเอาแบบลากยาวสุดก็คือว่าอย่างเงี้ยถ้าเอาลากยาวสุดเลยเนี่ย สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าอาจจะไปถึงเดือนประมาณเดือนห้าโทษทีเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดนะครับนั่นนั่นคือล่าสุดที่ทนายเจอร์มี่เคยให้ไว้นะ เจ็ดเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าโอเคนั่นคือแบบลากยาวสุดนะโอเคแต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าจะลากยาวสุดเดี๋ยวเรามาคุยว่าทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปอีกทีนะเดือนนี้มีแค่สองอีเวนต์นะฮะยี่สิบห้านะ Ripple ตอบกลับ SEC เรื่องของ การท้วงติง Judge Netburn เกี่ยวกับ ดี พี พี ของอีเมลคุณฮินแมนแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับนะจะเป็นเรื่องของการจบ Expert Discovery โอเคนะหลังจากนั้นเราจะรอเรื่อง Summary Judge เท่านั้นละโอเคนั่นคือแบบสั้นๆคราวนี้สิ่งที่มันเมามันมากในช่วงที่ผ่านมาคืออย่างนี้ฮะ ในช่วงของคำร้องที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นมีประเด็นเยอะเลยนะ ซึ่งประเด็นที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะไปทาง Ripple นะก็คือเริ่มต้นก่อน มันจะมีเอกสารอีเมลที่ฝั่ง Ripple นะอันนี้คือทาง Ripple เนี่ยมีการพูดคุยกับทนายอ่านะครับของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความเห็นเรื่อง XRP โอเคนะ ตัวเอกสารตัวนี้ก็ตั้งแต่รู้สึกว่า สองพันสิบสอง มั้งนะ สองพันสิบสอง ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเก่าแก่พอสมควรนะ เอกสารตัวนี้นะตอนแรกเนี่ยจะมีการคลิกขีดฆ่าปิดไม่เปิดเผยเนื้อหาทั้งหมดต่อสาธารณชนนะพูดง่ายคือจะขอขีดลบซ่อนข้อความบางอย่างแต่ Ripple เนี่ยไปเขียนคำร้องขอเปิดเผยทั้งชิ้นเลยก็คือพูดง่ายๆคือในส่วนของอีเมลที่มีการพูดคุยกับทนายเนี่ยทาง Ripple มองว่าอยากแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของตัวเองก็เลยไปขอศาลบอกว่าให้ลบไอ้พวกที่ขีดฆ่าออกจะมีเรื่องปิดไอ้ชื่อลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งมันแค่นั้นเองแต่ว่า Ripple ต้องการให้คนได้อ่านนะ อีเมลทั้งหมดเลยนะครับนะเพื่อให้ดูถึงความบริสุทธิ์ใจของ Ripple โอเคนะ คราวนี้จากทนายนะเขาก็ไปอ่านกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นเช่นคุณเจมส์นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งคุณเจมส์คุณจอห์นอีดีตันคุณ Jeremy Hogan นะว่าสามทนายเทพของเรานี่มีความเห็นยังไงบ้างนะประเด็นแรกก็คือว่าในส่วนของตัว การพูดคุยนะมันมีประเด็นก็คือจะมีบริษัททนายอันนึงชื่อ Perkins and Coie นะครับนะอันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะมันมีที่มาที่ shocking มากก็คือว่าถ้าถ้าถ้าจะแอบบอกก็คือว่าอย่างเงี้ยไอ้เจ้า Perkins and Coie เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัททนาย บริษัทเดียวกันกับที่ร่างคำแถลงการให้คุณฮินแมนเรื่องของ Ethereum นะที่บอกว่า Ether ไม่ใช่หุ้นนะพูดง่ายๆคือเป็นบริษัทเดียวกันนะที่ทาง Ripple ไปขอคำปรึกษาแล้วก็ดันเป็นบริษัทเดียวกันกับที่คุณฮินแมนเนี่ยจ้างให้ช่วยเขียน ร่างนะ คำแถลงของตัวเองนะครับนะช่วง สองพันสิบแปดนะเป็นบริษัทเดียวกันนะโอเค นะคราวนี้ในส่วนของตัวภาพรวมของเอกสารที่คุยกันนะต้องบอกเลยว่าทาง ทาง Perkins เองก็บอกว่าในส่วนของตัว ความเสี่ยงเนี่ยที่จะเป็นหุ้นเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่าในมุมมองจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะเขาอาจจะมองว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะฮะตอนที่เพิ่งสร้างขึ้นมาตอนแรกเนี่ยอาจจะมีความเป็นหุ้นเป็นไปได้นะแต่จากการใช้งานของ XRP เมื่อเวลาผ่านไปนะครับนะเขาบอกว่าเหมือนกับสถานะมันเปลี่ยนนะครับนะคือเริ่มต้นอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับนะแต่เมื่อมีฟังก์ชันการใช้งาน เหมือนกับที่คริปโตเคอเรนซีหลายตัวมีการใช้งานกันอยู่นะครับนะ จะมีการคลิกแปลงสภาพจนอาจจะไม่ใช่เป็นหุ้นก็ได้คือเป็นการพูดคุยกันลักษณะแบบนี้นะ สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ในส่วนของตัวเจมส์ทนายเจมส์ก็บอกว่าถ้าเกิดเปิดดูนะจะบอกเลยว่า ในส่วนของในส่วนของตัว จดหมายนะทาง Ripple เนี่ยนะได้แสดงให้เห็นในเรื่องของจดหมายนะว่ามีการพูดคุยกันนะกับทนายอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมานะมันไม่ได้มีลักษณะของการที่พยายามจะปรึกษาแนวตุกติกโอเคนะสองก็คือทางทนายเจมส์บอกว่าค่อนข้างจะ proactive หมายถึงว่าค่อนข้างจะเหมือนกับพยายามจะจะประเมินความเสี่ยงด้วยความระมัดระวังด้วยความ กลัวว่าจะผิดกฎหมายนะซึ่งมันสวนทางกับที่ SEC ฟ้องนะต้องต้องเข้าใจนิดนึงทาง SEC เนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นการฟ้องผู้บริหารของ Ripple ใช่ไหมคุณคริสนะ คุณแบรดอย่างเงี้ยเขาจะฟ้องบอกว่าผู้บริหารของ Ripple เนี่ยมีความมุทะลุแล้วกันนะมีความมุทะลุ ใช้คำว่าใช้คำว่าอะไรนะ ไม่ไตร่ตรองอ่าในการในการขาย XRP นะครับนะแต่ว่าจดหมายตัวนี้หลังจากที่ทนายต่างๆอ่านแล้วเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย Ripple เนี่ยมีการไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับนะเพราะฉะนั้นจดหมายตัวนี้นะเปิดเผยต่อสาธารณชนแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเข้าทางทาง Ripple โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งหนึ่งชัยชนะเล็กๆนะที่เรียกว่าเปิดเผยมาแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นที่ที่น่าเป็นห่วงอะไร แล้วก็มันค่อนข้างจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้วยว่าตัวเนื้อหาทั้งหมดที่คุยกันนะพอได้อ่านแล้วเนี่ยก็แสดงให้เห็นเลยว่า มีการพยายาม ปรึกษาอย่างจริงจังนะว่า ไอตัว XRP ของเราเนี่ยมันจะมีโอกาสผิดกฎหมายนะมีความเป็นหลักทรัพย์ได้หรือไม่โอเคนะ คราวนี้ในส่วนของตัวทนายเจอร์มี่แกก็บอกอย่างนี้ฮะ แกบอกว่าในส่วนของโทษที เอานี่ก่อนนะในส่วนของทนายดีตันก่อนแล้วกัน ในส่วนของทนายดีตันเนี่ยเขาบอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้ทั่วอย่างเงี้ยจากการอ่านเนี่ย story ของ XRP เนี่ยมันคล้ายๆ Ethereum ก็คือเขาก็มองว่าแม้แต่แม้แต่ฮินแมนก็พูดนะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย Ethereum นะหรือ Ether นะตัวเหรียญนะเป็นหุ้นนะถือว่าเป็นหุ้นนะแต่พอมันมีเรื่องของการใช้งานเเวลาผ่านไปเนี่ยสถานะมันเปลี่ยนฮะกลายเป็น Ether ในตอนหลังเนี่ยไม่ใช่หุ้นนะโอเคเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าหลังจากที่เขาอ่านกฎหมายนะไอตัวตัว concept ของ XRP เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะมันเหมือนกันเลยนะครับนะแล้วก็จริงๆทนายเจอร์มี่เองเนี่ยนะทนายเจอร์มี่เองเนี่ยแกบอกงี้เลยนะแกให้เมียแกอ่านแกให้ภรรยาโทษทีนะภรรยาแกอ่านนะแกบอกอย่างนี้นะแกบอกว่าอ่านี่ฮะ ในส่วนของตัว ภรรยาแกนะแกบอกว่าภรรยาได้ลองอ่านดูใช่ไหมแล้วก็บอกว่าไอ้ guidance ที่ Ripple ได้รับนะในช่วง สองพันสิบสอง นะจากบริษัทเนี่ยบอกว่าเหมือนเป๊ะเลยนะกับสิ่งที่คุณฮินมันเคยพูดไว้นะพูดง่ายๆก็คือว่าในส่วนของตัวเอ่อเรียกว่า concept guideline เนี่ยที่ทนาย เจ้าเจ้าไอ้ไอ้บริษัททนายนั้นให้ให้ Ripple นะมันเหมือนกับ story ของ Ether นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสถานการณ์ของ XRP เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับ Ether โอเคนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางเจอร์มี่นะแกบอกแกมีการคุยกับภรรยานะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ confirm จาก สาม ทนายนะว่าในส่วนของไอ้ story ที่ถูกเปิดเผยมาเรื่องอีเมลที่พูดคุยกับทางบริษัท ทนายเนี่ยนะมันไม่ได้มีประเด็นที่ก่อความเสียหายให้กับทาง Ripple เลยนั่นคือประเด็นที่สำคัญในส่วนจดหมายตรงนี้นะ คราวนี้ไอ้ที่มันบ้าเลือดแล้วกันที่มันฮือฮาคืออย่างนี้ฮะ มันมีประเด็นโทษทีนะมีประเด็นนี้ประเด็นนี้ ก็คือว่า ล่าสุดนะสิ่งที่เป็นที่โจษจันก็คือว่าทาง SEC ใช่ไหมฮะมีการท้วงติงผู้พิพากษาเน็ตเบิร์นบอกว่า ให้ทบทวนคำตัดสินเกี่ยวกับตัว ดี พี พี ใช่ไหมที่เกี่ยวข้องคุณฮินแมนในภาพรวมเป็นงี้มันซับซ้อนนะฟังให้ดีนะหลายคนอ่านแล้วงง เริ่มเดิมทีนะตอนที่เบิกความกันถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นสามสิบ เดือนแปดนะคุณฮินแมนเนี่ยเบิกความแล้วบอกว่าการพูด ที่ตัวเองออกไปพูดทางช่องต่างๆนะเกี่ยวกับ Ethereum ว่าตัวเหรียญ Ether เนี่ยมันไม่ใช่ หุ้นโอเคนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ตอนนั้นนะนะไปขึ้นสาบานตัวแล้วก็บอกว่าคำพูดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่ความเห็นของ SEC โอเคนะแล้วก็จบไปโอเคคราวนี้เรื่องมาเกิดตรงที่ว่าในส่วนของอตอนหลังเนี่ยทาง Ripple อยากจะได้เอกสารใช่ไหมที่มีการพูดคุยกันนะมีอยู่หลายสิบรายการนะจากอัปเดตครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ดูลองไปดูนะ สิ่งที่เป็นปัญหาคืองี้ เอกสารเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวอีเมลคุณฮินแมนใช่ไหมแล้วก็เอกสารประกอบทั้งหลายที่ไปคุยกับชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยนะศาลก็สั่งบอกว่าเอกสารตัวนี้สืบเนื่องจากเป็นความเห็นส่วนตัวของ คุณฮินแมนใช่ไหมดังนั้นอันนี้ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ดี พี พี นะเพราะว่ากฎหมาย ดี พี พี จะคุ้มครองเฉพาะความเห็นที่เป็นเกี่ยวข้องกับการออกนโยบายอย่างเป็นทางการนะของหน่วยงานราชการเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับนะ ดังนั้นนะดังนั้น อีเมลคุณฮินแมนพร้อมกับเอกสารที่ไปพูดคุยกับใครก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับตัวคำพูดแถลงการของตัวเองต้องเอามาให้ Ripple ดูเอามาให้เปิดเผยต่อสาธารณชนโอเคนะ คราวนี้ SEC เนี่ยมันย้อนหลังกับกับลำและกันกลับคำนะก็ต้องแสดงให้เห็นว่ามีความปลิ้นปล้อนนะคือพูดง่ายคือกลยุทธ์ของ SEC คืออย่างนี้ฮะอันนี้ทนายเจอร์มี่ทำวิดีโอไว้นะ กลยุทธ์ของ SEC คืออย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะที่ในในในระยะสั้นๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ย SEC ก็จะแถไปเรื่อยเลยว่างั้นเถอะนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ SEC เนี่ยเขียนคำร้องไปที่ Judge Ned Byrne แล้วแถลงว่าอย่างนี้นะบอกว่าอ้อ อีเมลคุณฮินแมนนะถึงแม้ว่าตัวอีเมลเองนะไม่ได้เป็นความเห็นของตัว SEC ใช่ไหมโอเคนะ แต่นะ ข้อมูลประกอบนะเช่นข้อมูลที่มีการไปพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยก่อนจะมารวบรวมทำคำแถลงการของตัวเองเนี่ยเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการของ SEC อ่ะฟังให้ดีนะมันคืออย่างนี้นะก็คือว่าตัวโอเคแหละตัวผลลัพธ์สุดท้าย นะก็คือคำแถลงการคุณฮินแมนเนี่ยนะครับนะไม่ได้เป็น นโยบายหลักของ SEC แต่ข้อมูลที่คุณฮินแมนเอามาใช้เนี่ยถือเป็นข้อมูลลับของ SEC แล้วกันที่ใช้เกี่ยวกับการออกนโยบายดังนั้นเนื่องจากข้อมูลที่ใช้นะข้อมูลที่ใช้เนี่ยนะครับ ได้รับการคุ้มครองตาม ดี พี พี เนี่ย อีเมลคุณฮินแมนนะถึงแม้จะเป็นความเห็นส่วนตัวตอนจบก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่ามี input หรือข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆนะครับนะที่ได้รับการคุ้มครองเออเอากับมันสิคือพูดง่ายคือจะเอาแต่ความดีเข้าตัวเอาความช่วยคนอื่นนะนะก็คือว่าจะบอกว่าเอาเลยนะมันมีกึ่งเป็นกึ่งกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วกันก็คือมีส่วนหนึ่งที่เป็นความเห็นส่วนตัวก็คือชิ้นสุดท้ายนะแต่ว่าไอ้ชิ้นส่วนย่อยๆเนี่ยที่เอามาเนี่ยเป็นนโยบายดังนั้นห้ามเปิดเผยนะรวมถึงมันมีการกลับคำพูดนิดหนึ่งซึ่งทางทนายเจอร์มี่บอกว่าเคสเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าบ้าบอที่สุดในในเชิงกฎหมายก็คือว่าตอนนี้กำลังพยายามพูดเสริมด้วยว่าเออแล้วก็ในส่วนของ คุณฮินแมนเนี่ยนะครับนะ ถึงแม้ถึงแม้ฟังให้ดีนะถึงแม้จะเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ก็ถือเป็นนโยบายระดับหน่วยงานของคุณฮินแมน นะฟังให้ดีนะ คุณฮินแมนเนี่ยอยู่หน่วย enforcement ก็คือหน่วยที่ที่ฟ้องร้องพวกเหรียญต่างๆใช่ไหมเขาบอกว่าถึงแม้นะในส่วนของคุณฮินแมนเนี่ยนะครับจะเป็นความเห็นส่วนตัว แต่ก็ถือได้ว่าเป็นนโยบายของหน่วยงานคุณฮินแมนนะแต่ไม่ใช่นโยบายของ SEC เว้ย อันนี้คือสิ่งที่ทนายเจเรมี่บอกว่าบ้าที่สุดตั้งแต่เคยเกิดมานะแกบอกว่าแกไม่เคยเห็นการแก้ต่างที่มันบ้าขนาดนี้นะเขาบอกว่า in the legal world this is as crazy as it gets นะก็คือมันบ้าที่สุดตั้งแต่จะจะตั้งแต่เคยเกิดขึ้นมาในในโลกกฎหมายนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ นักกฎหมายของสาย XRP ก็บอกว่ามันไม่น่าจะรอดได้ เพราะว่าทางผู้พิพากษาเนี่ยฟันธงไปแล้วบอกว่าอันนี้มันเป็นเอกสารที่เป็นความเห็นส่วนตัว ดังนั้นก็คือไม่ได้รับการคุ้มครอง แต่ว่า SEC กำลังพยายามจะบอกว่ามันเป็นเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านเป็นเป็นลูกครึ่งแล้วกัน ก็คือว่าเป็นทั้งความเห็นส่วนตัวและเป็นทั้งนโยบาย อันนี้คือความบ้าบอของมันนะโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยทางทนายดีเทนแกก็บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นคำตัดสินที่สำคัญที่สุดเลยว่าจะตัดสินยังไงบ้างนะแต่ว่าประเด็นปัญหามันอยู่นี่ฮะ ประเด็นนี้เนี่ยทนายดีตันพูดไว้ก่อนอันนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า judge Netburn ใช่ไหมยืนตามคำร้องว่าตัดสินให้เอามาเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ SEC จะทำในช็อตถัดไปคือไปยื่นกับ Judge Torres ที่เป็นหัวหน้าคณะ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอก SEC เตรียมจะทำอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะต้องซื้อเวลาไปประมาณเป็นเดือนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าต้องทราบในฐานะสาวกก็คือว่าเดี๋ยว Judge Netburn จะออก คำตัดสินเรื่องนี้นะแต่ SEC เนี่ยมันจะยื่นไปหา Judge Torres เพื่อให้เหมือนกับว่า ทำการ overrule Judge Netburn อีกทีหนึ่งนะซึ่งนะทนายดีตันแกก็อ่านข้ามช็อตอีกนะเขาบอกว่าถึงแม้ว่า Judge Torres จะยืนตาม Judge Netburn เนี่ยมันก็มีเหลี่ยมที่ SEC อาจจะป่วนก็คือว่าเขาจะพยายาม ใช้สิทธิ์ในการข้ามไปยื่น ให้กับศาลอุทธรณ์เลยนะครับนะซึ่งเขาบอกว่าผิดมารยาททางทางกฎหมายนะแต่ว่ามันเหมือนกับมันทำได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่โอกาสที่ศาลอุทธรณ์จะรับตัดสินพวกคำร้องย่อยก่อนที่คดีจะสิ้นสุดเนี่ยแทบไม่มี เพียงแต่มันซื้อเวลาได้อีกนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะ เอ่อยังไงก็แล้วแต่นะผมมองว่าสิ่งที่มันน่าสนใจคือว่า ตัวราคา XRP เว้ยนะครับนะมันมีอาการแปลกๆคือโดยคอนเซ็ปต์ผมนะผมเป็นคนเชื่อในเรื่องของวงในผมเป็นคนที่เชื่อว่าราคาเนี่ยนะครับมันน่าจะบอกสิ่งที่อยู่เกิดอยู่เบื้องหลังนะ เอ่อมันมีอาการแปลกๆก็คือว่าในถ้าเกิดใครติดตามนะราคาของ XRP เนี่ยค่อนข้างแข็งนะในช่วงนี้นะครับนะเอ่อมันก็เลยนำมาสู่สมมติฐานผมมองว่ามันอาจจะมีการเจรจาบางอย่างนะแล้วก็อาจจะใกล้ลงตัวนะครับนะเผลอๆหลัง ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าเห็นอาการ XRP วิ่งวิ่งแบบเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นแรงๆนะก็อาจจะเป็นสัญญาณของวงในนะที่เขารู้ก่อนนะแต่มาว่ากันเชิงกราฟก่อนยังไม่เอาวงในนะสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับกราฟของ XRP คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้มันทำเหมือน bull flag นะอ่าธงกระทิงนะแล้วคุณลองดูเส้นผมดิเส้นพวกนี้อย่างที่บอกนะผมลากไว้นานแล้วไม่ผมเส้นผมไม่ค่อยขยับเท่าไหร่เพราะว่าผมมองว่าในเรื่องของการดูกราฟเนี่ยเส้นที่เป็นเส้นหลักๆนะฮะมันจะยังคงอยู่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงก่อนนี้ล่าสุดที่เราคุยเรื่องกราฟกันก็คือมันลงไปเล่นแถวหกสิบเซนใช่ไหมรู้สึกยี่สิบบาทไทยมั้งประมาณนะตอนแรกตอนที่มันอยู่ตรงเนี้ยผมดูแล้วสงสัยจะหล่นตุ๊บลงมาแถวห้าสิบเซนแน่เลยลงไปสักสิบห้าบาทเลยพวกนี้สมมุตินะปรากฏว่ามันไม่ใช่เว้ยมันเลี้ยงเลี้ยงนี้เสร็จปุ๊บ pattern จริงๆหายากนะปกติ pattern อย่างเงี้ยมักจะลงโอเคนะปรากฏว่ามันวิ่งขึ้นมาเว้ยอย่างรุนแรงเลยใช่ไหมช่วงนั้นนะแซงแซงคนอื่นนะแล้วก็นะสิ่งที่เป็นแนวต้านที่เป็นห่วงคือแถวจุดเจ็ดเจ็ดนะเซนสังเกตแนวนี้ถ้าเกิดคุยเรื่องกราฟกับผมมันจะเห็นว่าผมพูดมาตลอดไอ้จุดเจ็ดเจ็ดเนี่ยเป็นประเด็นนะด้วยความที่มันเคยเป็นแนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้านที่สู้กันมาหลายครั้งนะ คราวนี้เนี่ยมันผ่านนะเจ็ดเจ็ดไปตอนแรกทะลุไปถึงประมาณเก้าสิบเลยจุดเก้าศูนย์นะครับนะแล้วมันก็มีการโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงสังเกตไหมฮะตรงเนี้ยคุณดูสินะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันกำลังไต่เส้นเจ็ดเจ็ดใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ยอมหลุดนะ บี ที ซี เองก็ไม่หลุด สามหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่มันบังเอิญบังเอิญนะมามาร่วมกันนะไม่ว่าข่าวร้ายจะออกมาอะไรก็แล้วแต่นะมันยืนค่อนข้างแข็งมากนะครับนะดังนั้นตอนนี้สมมติฐานของผมก็คือว่าผมมองว่ามันน่าจะต้องขึ้นไปแถวสักหนึ่งละนะคือถ้าถ้าวัดจาก bull flag ขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยนะขึ้นไปทีนึงน่าจะไปยืนแถวหนึ่งเหรียญได้นะครับนะเร็วๆนี้นะโอเคอาจจะสักภายใน week ไม่เกินสอง week มั้งเท่าที่ดูนะโอเค เอ่อเดี๋ยวต้องมาดูเรื่องคดีประกอบนะคือสิ่งที่ผมอยากได้คือผมก็อยากให้ราคามันค่อยๆไล่ขึ้นไปแบบแข็งแรงแข็งแรงใช่ไหมแล้วค่อย boost ด้วยเรื่องคดีตอนจบนะเราจะได้ไปถึงเป้านะยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะผมมองว่าอย่างกระจอกที่สุดเลยนะของในรอบปีนี้เนี่ยต้องมีสามเหรียญกว่าเพราะว่ามันคือ all time high เดิมที่ยังไม่เคยไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูเป้าแบบแบบละเอียดก็คือ อี พี หกนะลองไปดูนะอันนั้นพูดถึงเป้าไกลไว้นะอย่างเช่นเป้าอย่างน้อยๆที่ผมมองว่าจะจบ cycle เลยเนี่ยคือแถวสักสิบเหรียญบวกนะครับนะเพราะอะไรนะ อี พี หก ไปดูนะอันนั้นพูดไว้เยอะแล้วนะครับนะพร้อมกับเหตุพร้อมกับหลักฐานประกอบแล้วกันว่าทำไมถึงเชื่อแบบนั้นโอเคนะคราวนี้ถ้าเกิดระยะสั้นอ่ะสายซิ่งอ่ะ ถ้าสายซิ่งแถวนี้จริงๆเล่นง่ายมากเลยนะก็คือว่าคุณเข้าซื้อใช่ไหมตอนนี้เลยก็ได้สมมตินะถ้าเป็นผมนะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะแต่เป็นความเห็นส่วนตัวถ้าผมจะเล่นซิ่งซิ่งใช่ไหมซึ่งผมไม่ใช่นะผมเป็นสายถือยาวพอสมควรเล่นจบรอบแบบใหญ่เลย เอ่อในส่วนของแนวทางก็คือสมมติถ้าผมซื้อเนี่ยนะผมดูตรงนี้เนี่ยผมซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ตั้งแถวเจ็ดเจ็ดนี่แหละนะครับนะเอ่อเป็น stop loss นึกออกไหมโอเคเป้าหนึ่งโอเคนะ stop loss อยู่จุดเจ็ดเจ็ดนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะมองในเชิง risk return ก็ถือว่าแต้มต่อค่อนข้างจะสวยนะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ให้เป็นแนวคิดประกอบนะในส่วนของคนที่จะเล่นเก็งกำไร stop loss คุณอาจจะเลื่อนลงมานิดนึงก็ได้เพราะว่าเผื่อกระชอกเผื่อ error เนาะพวกนี้เขาชอบเล่นพวกเขาเรียก stop loss hunting ก็คือเขาอาจจะรู้ว่าเป๊ะๆถ้าเราเซตพอดีเป๊ะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเขาชอบสกิดนะใครเล่น future จะรู้นะชอบไปสกิดใช่ป่ะให้ stop แล้วกลับลำตรงที่เราพอดีเลยถูกไหมโอเคนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่เล่น future นะมันมันมันเก่งเกินนะยอมมันนะเล่น spot สบายใจกว่านะครับอ่ะคราวนี้สำหรับคนที่ถือ เอ็กซ์ อาร์ พี แอล token ก็ต้องระวังนะ อย่างของผมนี่ก็เหนื่อยมากเลยนะ แต่ว่าโอเคในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ พี แอล token ที่มีพื้นฐานดีๆนะเอ่อยังไงก็เชื่อว่าจะมีอนาคตก็ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่า ตอนนี้นะเป็นช่วงที่เรียกว่าเหรียญเหรียญลูกๆทั้งหลายในอาการหนักนะโคม่าทุกคนก็เป็นห่วงนะว่าถ้าเกิด XRP Moon ใช่ไหมเหรียญลูกจะตายเลยไหมก็ต้องมาดูเพราะว่ามันก็เคยมีเคสนะที่ลูกขึ้นพร้อมแม่ไปด้วยอย่างงี้ก็มีเหมือนกันอย่างเช่นโซโลอย่างเงี้ยในอดีตนะแม่ขึ้นแรงนะลูกขึ้นแรงด้วยอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ก็ต้องเฝ้าติดตามนะเอ่อก็ต้องเลือกลูกดีๆนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะถ้าเป็นลูกที่มีคนทำนะมีมีอะไรว่าเปิดเผยแล้วก็น่าเชื่อถือเนี่ยโอกาสที่จะโดน rug pull มันน้อยนะเพราะว่าความเสี่ยงในการเล่น XRPL token ก็คือการที่เราไปเล่นแล้วโดน rug pull อันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับนะก็เตือนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางคนชอบเล่นหลาย ๆ ตัว โดยเฉพาะพวก pre-sale นะพวกขายขายก่อนอย่างเงี้ยถึงได้ AirDrop อย่างเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะ ควรจะเล่นพื้นๆนะเอา AirDrop ฟรีไว้ก่อนนะครับอย่าไปพยายามจ่ายตังก่อนเลยนะเพื่อความปลอดภัยโอเคนะเอาละนั่นก็เป็นอัปเดตในส่วนของวันนี้นะเดี๋ยวยังไงหลังหลังจบ Discovery Phase โทษที Expert Discovery แล้วก็หรือถ้ามีเหตุการณ์ประหลาดเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับ เจอกันรอบหน้าสวัสดีครับ